สวัสดีค่ะเมย์นะคะ ก็วันนี้จะมาแชร์เทคนิคนะคะสำหรับคนที่ปากซีดนะคะ มีปัญหาปากซีดเวลาทาลิปสติกสีนูดหรือว่าทาลิปสติกแล้วมันเลือนออกแล้วมันจะเจอปัญหาว่าปากป่วยอะไรอย่างนี้ดูไม่สดใสนะคะ ต้องคอยเติมลิปสติกตลอดเวลาก็วันนี้เมย์มีอีกวิธีหนึ่งนะในการที่จะมาเติม tint สีปากตัวเองให้ดูสดใสขึ้นนะคะ แม้ว่าลิปสติกเราจะหลุดไปแล้วนะ ก็คือ การใช้ lipliner นั่นเองนะคะ โดย นี่เดี๋ยวเมย์จะสาธิตให้ดูก็คือความจริงปกติเมย์จะไม่ใช่คนปากซีดมากนะคะ ก็จะมีสีละเลื่อบ้างแต่ ก็จะไม่เยอะมากนะ วันนี้ก็เอาเทคนิคมาแชร์กัน ก็อย่างแรกนะคะ เมย์จะชอบใช้เป็น lipliner ที่สีค่อนข้างจะแดงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่แดงมาก เดี๋ยวเราลอง ขยี้ให้ดู แบบนี้ นี่ก็ค่อนข้างจะแดงนะคะ ตัวนี้เป็นของ Excel นะคะ ของญี่ปุ่น สีจะไม่ผิดสีอะไรเอ่ย แอล แอล ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็เรียกได้ว่าเอาง่ายๆเอา lipliner อะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่หรือว่าที่เราชอบนะคะ แต่สีค่อนข้างจะเข้มนิดนึงในการเป็น base ของริมฝีปากของเรานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาทาลิปสีนูดอะไรเงี้ยมันจะได้มี tint ออกมามากขึ้น ก็เดี๋ยวลองทาให้ดู ของตัวที่เมย์ใช้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างชุ่มชื้นอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่อง ปากแห้ง นี่นะคะ ก็ทาลงไปเลย เทคนิคนี้เมย์ลองใช้กับพี่นะคะ ที่รู้จักที่เขา ปากซีดมาก คือสีผิวกับสีปากเป็นสีเดียวกัน ซึ่งมันโอเค เวลาเราเวลาเรากินอะไรอย่างเงี้ย ลิปสติกหลุดก็จริงแต่ว่า ลิปไลเนอร์ก็ยังอยู่นะคะ ทำให้ปากไม่ดูป่วย นี่ แล้วก็ข้างบนด้วย นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นสี base ของเราหลังจากนั้นเนี่ยพอ lipliner มันเซ็ตตัวใช่ไหม เราก็สามารถลงสีนูดที่เราอยากทานะคะ ตามลงไปได้หรือลิปสติกสีอื่นก็ได้ นี่ วันนี้เมย์ใช้ MAC นะคะ Blankety ปกติเราจะเห็นแต่ว่าการใช้ lipliner สีนูดแล้วก็ใช้สีอื่นตามใช่ไหมเพื่อขับสีลิปสติกนะคะ แต่ว่าสำหรับคนปากซีดเนี่ยถ้าทา lipliner สีนูดเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งดูป่วยเข้าไปอีกถ้าเกิดลิปสติกเราหลุด เพราะฉะนั้นการใช้ lipliner สีสีเป็น base ก่อน แล้วก็ตามด้วยลิปสติกสีอื่นๆนะคะ เวลาลิปสติกเราหลุดออกไปมันก็จะยังมีสีระเรื่อระเรื่อให้เห็นอยู่นะไม่ดูป่วย ก็โอเค อันนี้ก็ตามด้วยสีนูดนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนว่าใครอยากจะใช้ลิปสติกสีแบบไหนนะคะ แต่ก็พูดง่ายๆคือการใช้ lipliner สีเข้มก็จะช่วยในการดึงสีปากของเราให้ดูสดใสขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย